สวัสดีค่ะ คุณแม่คุณพ่อคุณพี่ FC ทางช่องมหาบารมีนำโชค ยินดีต้อนรับทุกท่านค่ะ มาพบกันในวันอาทิตย์ที่ 21 กรกฎาคม 2567 ทำบุญเข้าพรรษากันแล้ว มารับชมแนวทางกันต่อใน EP ที่ 6 เป็นเลขดับบนชุดที่ 2 ดับหลัก 10 บน ของงวดประจำวันที่ 1 สิงหาคม 2567 ในคลิปประกอบด้วยเลขดับหลัก 10 บน สูตรsheet4 สูตรเทพสะท้อน1 สูตร 467 สูตรพค3 สูตรพค4 สูตรพค12 สูตร109 ดับ 10 ดอกแก้ว ดับ 10 รักแรกพบ ดับขาด 100% และดับจอมโหด แต่ก่อนจะไปชมข้อมูล มารับชมคำเตือนกันเหมือนเช่นเคยนะคะ คำเตือน วิดีโอนี้เป็นเพียงสื่อแนะนำแนวทางในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนการพนันทุกประเภท และโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะคะ มาดูข้อมูลแรกค่ะ ข้อมูลดับหลัก 10 บน สูตรsheet4 สถิติเดินมา 60 งวด ผลงานงวดที่แล้วดับผ่านค่ะ สำหรับงวดนี้ 1 สิงหาคม สูตรดับหลัก 10 บนsheet4 ให้ดับหลัก 10 บนคือเลข 7 มาดูข้อมูลดับหลัก 10 บนเทพสะท้อน1ค่ะ สถิติผลงาน 2 ปี ดับผิด 1 งวด ปีนี้ยังไม่พลาดค่ะ ผลงานงวดที่แล้วดับผ่านค่ะ สำหรับงวดนี้ 1 สิงหาคม เทพสะท้อน1ให้ดับหลัก 10 บนคือเลข 9 มาดูข้อมูลดับหลัก 10 บนสูตร 476 กันต่อ สถิติเดินมา 65 งวด งวดที่แล้วดับผิด 1 งวดค่ะ สำหรับงวดนี้ 1 สิงหาคม สูตร 476 ให้ดับหลัก 10 บน คือเลข 1 มาดูข้อมูลสูตรพค3ค่ะ สถิติดับหลัก 10 บน 119 งวด ผลงานงวดที่แล้วดับผ่านค่ะ สำหรับงวดนี้ 1 สิงหาคม สูตรพค3ให้ดับหลัก 10 บนคือเลข 9 มาดูข้อมูลสูตรพค4กันบ้าง สถิติดับหลัก10บน119งวด ผลงานงวดที่แล้วดับผ่านค่ะ สำหรับงวดนี้1สิงหาคม สูตรพค4ให้ดับหลัก10บนคือเลข9มาต่อกันด้วยข้อมูลดับหลัก10บนสูตรพค12สถิติ119งวด ผลงานงวดที่แล้วดับผ่านค่ะ สำหรับงวดนี้1สิงหาคม สูตรพค3สูตรพค12ให้ดับหลัก10บนคือเลข5มาดูกันต่อค่ะกับดับหลัก10บนสูตร109สถิติปีนี้ดับผิด1งวดตามภาพค่ะ ผลงานงวดที่แล้วดับผ่านค่ะ สำหรับงวดนี้1สิงหาคม สูตร109ให้ดับหลัก10บนคือเลข5มาดูสูตรดับหลัก10บนสูตรดอกแก้วของป้าแมวกันต่อ สถิติเดินดี2ปียังไม่พลาด ผลงานงวดที่แล้วดับผ่านค่ะ สำหรับงวดนี้1สิงหาคม สูตรดอกแก้วให้ดับหลัก10บนคือเลข4มาดูสูตรดับหลัก10บนหลักแรกพบของป้าแมว สถิติปีนี้ดับผิด1งวดค่ะ ผลงานงวดที่แล้วดับผ่านค่ะ สำหรับงวดนี้1สิงหาคม สูตรดับหลัก10หลักแรกพบ ให้ดับหลัก10บนคือเลข2มาดูกันต่อกับดับขาด 100% สถิติดับเอาอยู่ทุกหลัก16งวด พลาดไปออกหลักร้อย1งวด สำหรับงวดนี้1สิงหาคมดับขาด 100% ได้แก่เลข3มาดูดับจอมโหดค่ะ สถิติดับเอาอยู่ทุกหลัก20งวด มีพลาด1งวดที่ดับไปชนเด่นเลือกเด่นนะคะ สำหรับงวดนี้1สิงหาคมดับจอมโหดคือเลข7เข้าสู่ช่วงท้ายคลิปแล้วนะคะ ทางทีมงานได้จัดเลขเป็นสรุปเป็นชุดเลขดับหลัก10บนผ่านตลอด สูตร sheet4 ดับหลัก10เลข7สูตรเทพสะท้อน1ดับหลัก10เลข9สูตรพค3ดับหลัก10เลข9สูตรพค4ดับหลัก10บนเลข9 สูตรพค12 ดับหลักสิบบนเลข 5 สูตรดอกแก้ว ดับหลักสิบบนเลข 4 รวมได้เลขดับหลักสิบบนผ่านตลอดมีเลข 7 9 5 4 เป็นกลุ่มที่ 1 เลขกลุ่มที่ 2 เป็นกลุ่มที่ดับผิด 1 งวด มีสูตร 109 ดับหลักสิบเลข 5 สูตร 476 ดับหลักสิบเลข 1 และสูตรรักแรกพบ ดับหลักสิบเลข 2 งวดวันที่ 1 สิงหาคมนี้ ได้ดับหลักสิบบนผ่านตลอดได้แก่เลข 7 9 5 4 คุณแม่คุณพ่อคุณพี่ FC แคปหน้าจอไว้ค่ะ สำหรับสถิติงวดก่อนหน้า สามารถไปดูย้อนหลังในงวดก่อนๆ แอดมินลงให้เก็บสถิติกันท้ายคลิปนะคะ ก่อนจบคลิปนี้ แอดมินก็ขอกำลังใจจากคุณแม่คุณพ่อคุณพี่ FC ทุกท่าน โดยการกดชอบกดแชร์ สำหรับท่านที่ต้องการสนับสนุนกดที่ปุ่มขอบคุณได้นะคะ สวัสดีค่ะ